เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีก สามพัน บาทนาน สิบ เดือนนะครับ ก็จะ เอ่อ ลดไปประมาณ สามหมื่น บาทนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับฟุกKRsmartCar วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบหก นะครับ มาในรุ่น ห้า เกียร์ อันนี้เป็นหน้าเก่าอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการ โปรโมชั่นเปลี่ยนหน้านะครับ เป็นหน้า Z Edition บอกได้เลยนะครับ ก็เราก็จะเบิกของในศูนย์มาทำให้ นะครับ อันนี้ยังเป็นหน้าเก่าอยู่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ว่าคือก็ได้กระจังหน้าเงาอยู่แล้ว อ่า แล้วก็จะมีเป็นไฟหน้านะครับ ผมจะเป็นไฟไฮโดรเจนอยู่นะครับรุ่นนี้ อ่ะ คันนี้เลย ปกติแล้วจะเป็นล้อธรรมดาเข้ามา อันนี้เราได้ทำการใส่ล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้ว เป็นล้อแม็ก ที สามเจ็ด ก้านตรงนะครับ น่าจะเป็นล้อ เก้านิ้ว เออ แปดนิ้วครึ่ง อ่า ทั่วไปนะครับ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ อันนี้ก็หล่อๆล้อไม่ล้นนะครับ อ่า ออกไปก็คือไปสามารถจัดทรงอะไรได้เลยนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ แล้วก็น็อตล้อใหม่หนึ่งชุด นะครับ อ่า สำหรับด้านข้างนะครับ ก็จะมีเป็น กระจกข้างเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโครเมียม โลโก้โครเมียมนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมครับผม อ่า อ่ะ เดี๋ยวให้แวะดู โครงสร้างด้านนี้สักนิดนึง ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ให้ดูตามซอกตามมุมได้เลย อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวดู ข้างๆนะครับ ให้แบบไล่ดูกันช้าๆได้เลยนะครับผม อ่ะ โอเค เมื่อกี้พอดีไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อ่า ให้ดูกันได้ทุกจุดเลยนะครับ บางทีเม็ดอาร์คเนี่ยมันต้องกลมแล้วก็ไม่คมนะครับผม ก็คือไม่ได้มีการอาร์คเองที่หลัง แล้วก็ถ้าบางทีอาร์คแรงมั่งเบามั่งก็อาจจะเกิดจาก หุ่นยนต์ผลิตนะครับ ที่บางทีเขาบีบอาจจะบีบแรงไปหรือว่าตั้งไฟแรงไปนะครับ อ่ะ เรากล้าให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมว่ารถเรา เลี่ยมขนาดไหน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อ อ่ะ ก็จะเป็นเรื่องล้อเหมือนกัน ขนาดล้อและยางเท่ากันนะครับ ทั้งสี่ล้อ อันนี้ก็เป็น ที อี ที อี ก้านตรงนะครับ เป็นยอดแดง อ่า ช่วงล่างยังสวยอยู่เลยนะครับช่วงล่างยังสวยอยู่เลย อ่ะโอเคครับผมมาดูด้านท้าย อ่าปกติแล้วก็คือมันจะไม่มีการชนมานะครับอันนี้ก็เจ้าของเดิมของน่าจะไปใส่ตั้งหากมาเราก็ยังไม่ได้ถอดออกนะก็คือยกให้ลูกค้าไปเลยแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็อาจจะไปถอดออกเองก็ได้เหมือนกัน นะครับ อ่าพวกมือเปิดด้านท้ายนั่นก็คือจะเป็นโครเมียมหมดแล้วนะครับโลโก้โครเมียม นะครับ อ่ะมาดูทางด้านนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวแวะดูช่วงล่างกันตรงนี้สักนิดหนึ่งให้ดูได้เลยว่าช่วงล่างคันนี้นะครับยังไม่มีสนิมแล้วก็ไม่ผุอะไรเลย อ่าแชสซีนี่คือยังดำเงางามเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ทางด้านท่อพักด้านล่างอาจจะเห็นเงาเงานะครับปกติแล้วถ้า รถมัน ไม่ค่อยดีมันก็อาจจะผุอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือยังไม่ผุเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน นะครับ ก็เออเดี๋ยวดูโครงสร้างก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างก่อนก็ได้ อ่าให้ดูได้เลยทุกจุดนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นของเรื่องกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างนี่คือปรับไฟฟ้าแล้วก็มีเป็นตัวเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับแล้วก็พับไฟฟ้าส่วนเรื่องของกุญแจเราได้มาครบเลยนะครับ มีกุญแจรีโมท สองดอกนะครับแล้วก็ดอกธรรมดาดอกหนึ่ง อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไป รับชมด้านในแล้วก็ดูเอกสารกันต่อนะครับว่า ภายในจะสะอาดขนาดไหนหรือเอกสารขาดอะไรไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราก็เข้าไปชมกันครับผม นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันข้างในได้เลย อ่ะครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันนะครับ สำหรับภายในคันนี้ก็ ทั่วไปเลยครับผมก็ยังไม่ได้มีดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับแล้วก็รีโวก็คือคุณลูกค้าเนี่ยก็อาจจะ ได้เห็นกันบ่อยแล้วแต่ว่าวันนี้เราก็มานำเสนอใน โฉมที่ว่าได้ไปรีโวได้ไปรีโวนะครับแต่ว่า ราคานั้น ถูกจริงๆ ก็ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นรุ่น J Plus ถ้าเปรียบเทียบในปี สองพันสิบหก นะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ isuzu อันนั้นก็อาจจะได้ปีที่อยู่ประมาณ เอ่อถ้าเป็นแคปเตียนเหมือนกันก็อยู่ประมาณปีสักสิบ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ
แล้วคันนี้เป็นรถลำดับเดียวมาเลยด้วย
ใช่ครับผมเป็นรถเจ้าของเดียวแล้วก็ราคาถูกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับเรื่องออปชันอย่างอื่นก็คงไม่ต้องดูอะไรเยอะ นะครับ
เจพัด
รถปี สองพันสิบหก อ่าเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลแล้วก็ เช็ค ศูนย์ของทาง KRsmartCar ให้แล้วเรียบร้อย อ่านี่ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวดูคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางก็คือจะมีเป็น Eco Mode Power Mode นะครับ รุ่นนี้ก็ได้เป็นรุ่น ห้า เกียร์อยู่ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ Z Edition ก็ยังเป็น ห้า เกียร์ แต่ว่าเครื่องเล่นก็คือเชื่อมบลูทูธได้นะครับ สำหรับบางท่านที่มีรถรุ่นนี้อยู่ ถ้าเชื่อมบลูทูธไม่เป็นก็สามารถแวะเข้ามาถามได้ หรือว่าท่านใดที่จะออกรถรุ่นนี้แล้วเอ่อกลัวว่ามันไม่มีบลูทูธอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถามได้เลย เดี๋ยวให้ทาง น้องฟิล์มของเราเดี๋ยวให้แจ้งให้นะครับ ว่าเชื่อมแบบไหนแบบไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูด้านด้านบนนะครับฝ้าเพดานก็ตามอายุการใช้งานนะครับผมแต่ก็ถือว่าไม่ช้ำไม่โทรม อ่ะยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน นะครับ
เรียกว่าสวยเลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวดูคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้านะครับ สะอาด ปกติแล้วถ้ารถรุ่นประมาณเนี้ยเรียกไมล์ประมาณเนี้ยก็จะมีร่องรอย ขูดขีดอะไรต่างๆ
ขูดขีด
ร่องรอยขูดขีด
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพาดูเกะนะครับอ่านี่เลย สมุดคู่มือยังอยู่
คู่มือ book service ยังอยู่นะครับ
ครับอยู่ครบเลย
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์กัน อันนี้เลย สำเนารถปี สองพันสิบหก นะครับ จดทะเบียนธันวาปี ห้าเก้า รถลำดับที่หนึ่งมานะครับ อันนี้เป็น ชื่อธนาคารเดิม เราสามารถเปิดเผยได้อยู่แล้วนะครับ พอไม่ใช่ชื่อส่วนตัวชื่อส่วนตัวนี้เราก็ได้ทำการ ลบออกให้หมดแล้ว
อ่าครับ
อ่ะโอเคก็สำหรับภายใน ก็คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อว่าจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนครับผมไปครับ อ่ะครับผมก็มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วอ่าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองพันสี่ร้อยซีซีนั่นเอง มาดูความสดความใหม่กันแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ อยู่เหมือนเดิม น็อตฝากระโปรง ไม่แกะไม่ถอด อ่า ดูตามคันหน้านะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม อ่าไล่ดูมาเรื่อยๆได้เลยนะครับ ลูกศรอะไรอยู่ครบ อ่ะมาดูด้านนี้กันต่อ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของแผ่นเพจ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้ ปีสิบหก นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวลองดูทางด้านหลังเครื่องกันข้างๆเครื่องกันว่า ใสขนาดไหน ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับผมคราบเขม่าคราบน้ำมันเยิ้มๆไม่มีเลยนะครับ
ทางเรามีบริการติดที่รัดไอ้นั่นไหมครับที่เป็นกระแสใน TikTok ตอนนั้นที่
อ๋อก็ ถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งมาเดี๋ยวเราติดตั้งให้ก็ได้นะครับอาจจะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอาจจะเพิ่มความแรงหรืออะไรกันก็ไม่รู้อีกทีหนึ่งนะครับก็ลองดูกันอ่ะก็เพื่อเป็นวิจารณญาณแล้วกันนะครับหรือไม่ก็ถ้ามีทุนหรือว่ายังไงก็ลองไปซื้อมานะครับลองไปซื้อมาติดตั้งดูว่าแรงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผมแรงจริงหรือว่า เรามโนไปเองนะครับก็ลองมาพิสูจน์กันนะครับส่วนตัวผมก็ ไม่ได้ทดลองอะไรนะครับเพราะว่าเล็กอย่างคือเป็นรถของที่เราต้องจำหน่ายนะครับเราไม่สามารถที่จะมาทดลองให้ดูได้นะครับผมส่วนถ้าเอารถส่วนตัวมาก็ก็ไม่กล้าเหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะโอเคก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมสำหรับ Revo สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบหก นะครับราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีก สามพัน บาทนาน สิบ เดือนนะครับก็จะ เอ่อลด ไปประมาณ สามหมื่น บาท นะครับผม ก็มีกันเท่านี้นะครับก็สนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผมแล้วก็รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีอะไรไม่ชมก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ